ครับไปที่จังหวัดขอนแก่นกันบ้างฮะคุณท่านผู้ชมครับคุณเสกชัยเมื่อวานนี้โฟนอินรองผู้การจังหวัดขอนแก่นไปแล้วนะครับบอกว่ามีชาวบ้านเนี่ยร้องเรียนมาบอกถนนมิตรภาพโดยเฉพาะบ้านหมู่บ้านท่อนตำบลโนนท่อนอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ครับ
มีแก๊งปาหินอาละวาดเยอะมากทีเดียว
ครับ
ล่าสุดนะครับในช่วงกลางคืนนะครับสรุปแล้วคุณเสกชัยเป็นรถบรรทุก7คัน
ครับ
นะว่าก่อนหน้านี้ก่อนจะถึงสำนักงานขนส่งจังหวัดขอนแก่นก็โดนปาไปแล้ววันที่12แต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะมีทั้งหมดเนี่ย7คันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่คุณเสกชัยก็จะเป็นพวกกลุ่มรถบรรทุก เมื่อวานรองผู้การจังหวัดขอนแก่นบอกว่าน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่น ที่มีการคึกคะนองเพราะว่าหนึ่งในกลุ่มนั้น มีการแต่งชุดลูกเสือน่าจะเป็นชุดนักเรียนด้วยหรือเปล่าแต่ล่าสุดเป็นข่าวดีคุณเสกชัยนะครับบอกว่า เป็นกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านแห่งนี้นะฮะ แต่ว่าก่อเหตุไปด้วยความคึกคะนอง นะครับแต่ว่าในช่วงประมาณ5 โมงเช้านะครับผู้การจังหวัดขอนแก่นพลตำรวจตรีเพิ่มศักดิ์พราดรศักดิ์พร้อมกับรองผู้บังคับการตำรวจรองผู้การจังหวัดขอนแก่นนะฮะพลพันตำรวจเอกสุภากรคำสิงห์นอกแถลงข่าวแล้วนะครับ จับได้ทั้งหมดนะฮะหลายคนทีเดียวคุณเสกชัยนะฮะทั้งหมดนี่8 คน นะครับ8 คนนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มนักเรียนชั้นม.1 อายุแค่ 14-15 ปีเท่านั้นเอง นะครับตำรวจเขาไปสืบติดตามจับมาได้แต่ว่าใน8คน มี3คนที่ใช้ก้อนหินแล้วก็ขวดเบียร์นะฮะปาล่าสุดจับได้ทั้งหมดแล้วนะครับความคืบหน้าตรวจสอบกับรองผู้การจังหวัดขอนแก่นนะฮะพันตำรวจเอกสุภากรคำสิงห์นอกสวัสดีครับรองผู้การสุภากรครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านครับ
ครับจับได้แล้วนะครับ ครับจับได้แล้วนะครับ
ครับก็เราจับเด็กที่ก่อเหตุขึ้นมาได้จำนวนหนึ่งครับจากการสอบสวนก็พบว่ามีผู้กระทำผิดในก่อนก่อเหตุครั้งนี้เนี่ย3 คนครับ
ครับ จับได้ทั้งหมด8คนใช่ไหมฮะ
ก็คือหมายว่าเราได้ตัวกลุ่มเด็กที่ต้องสงสัยมาจำนวนหนึ่งครับจำนวน8 คนแต่ว่าจากการสอบสวนแล้วจากการดูพยานหลักฐานต่างๆแล้วนี่พบว่ามีผู้กระทำผิดในคืนนั้นเนี่ย3 คนครับจากในจำนวน8 คนที่เราได้ตัวมา
ครับสอบปากคำเบื้องต้นฮะทั้ง3คนนี้เขารับสารภาพว่าอย่างไรบ้างครับ
ก็เด็กทั้ง3 คนก็รับสารภาพครับว่าก่อนเกิดเหตุนั้นก็จับกลุ่มกันแล้วก็ดื่มสุรากันจนเมานะครับแล้วก็เกิดความคึกคะนองตามวัย
ครับ
ก็ชักชวนกันแล้วก็หาก้อนหินที่พึงหาได้อยู่บริเวณใกล้เคียงครับก็ขว้างปารถบรรทุกที่วิ่งผ่านไปมา
ครับ
ก็ไม่ได้มีวัตถุประสงค์อื่นครับนอกจากความคึกคะนองอย่างเดียว
ครับเป็นความคึกคะนองอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับรองครับเอาใจช่วยครับ
ครับครับครับ
ครับ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นนะพันตำรวจเอกสุภากรคำสิงห์นอกนะครับก็สบายใจได้ถนนมิตรภาพพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายของการทำงานแล้วเริ่มต้นหยุดแล้วนะฮะหยุดยาว4วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
ครับ
อันนี้ก็สบายใจหน่อยฮะใครที่ไปจังหวัดขอนแก่นเจอวิ่งถนนมิตรภาพไม่ต้องกลัวแล้วนะครับเป็นความคึกคะนองแต่ว่าไม่ประสงค์ต่อทรัพย์ นะครับไปเรื่องของเซเว่นไหมฮะ
ครับ
ครับจับได้แล้วฮะก็นี่บัญชีของท่านพระมหาวิชัยนะครับที่ท่านเจ้าวาดวัดเวฬุวนารามขอความช่วยเหลือมาบอกว่าไฟไหม้แล้วก็ไม่มีอาหารที่จะให้ ทั้งหมาทั้งแมวเนี่ยกินก็ขอเป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับหมายเลขบัญชีถ้าใครที่ไปอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางไม่สะดวกโอนเงินเข้าไปก็ได้นะฮะคุณเสกชัย
ครับ
ไปที่จังหวัดนครปฐมกันบ้างไหมฮะ ครับ
ที่จังหวัดนครปฐมก็วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการจับกุมคนร้ายที่เข้าไป จี้ชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อที่จังหวัดภายในจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งหลังจากนั้นก็คนร้ายได้หลบหนีไปในที่สุดวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถติดตามจับกุมตัวคนร้ายรายนี้ไว้ได้นะครับโดยสามารถจับกุมได้ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับหลังจากที่ก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปอยู่ที่จังหวัดสระแก้วผู้ต้องหารายนี้ที่จับกุมได้ก็คือนายสรศักดิ์อ่อนสุวรรณนะครับอายุ 34 ปีนะครับวันนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 พลตำรวจโทหานพลนิตวิบูลย์ก็นำตัวมาแถลงข่าวที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 นะครับ ผู้ต้องหารายนี้ตอนก่อเหตุนะคุณสุชาติท่านผู้ชมครับไปก่อเหตุตั้งแต่วันที่
ครับ
8 กรกฎาคมที่ผ่านมาช่วงเวลา 2 ทุ่มนะครับ มาเข้าไปจี้ชิงทรัพย์ร้านทเวนตี้ช็อปทุกอย่าง 20 บาทซึ่งตั้งอยู่ตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ ช่วงที่เข้าไปก่อเหตุนะครับใช้อาวุธปืนเข้าไปจี้ชิงทรัพย์แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ใช้ บังคับพนักงานในร้านแล้วก็ผู้จัดการร้านแล้วก็มีการลวนลามบริเวณจับหน้าอกของพนักงานในร้านด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งในตอนนั้นคนร้ายก็ได้ทรัพย์สินไปเป็นเงินจำนวนหลายหมื่นบาทเหมือนกันนะครับ
ครับล่าสุดจับได้แล้วฮะคุณเสกชัย
ครับจับได้แล้ววันนี้ก็ทางผู้สื่อข่าว
นะครับ
Komchadluek tv ที่จังหวัดนครปฐมคุณอริยทัศน์พรอัศวโยธินวันนี้ได้ไปติดตามการทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณอริยทัศน์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณเสกชัยคุณสุชาติครับ
ครับ
ครับ เป็นไงครับวันนี้ทางตำรวจภาค 7ได้จับกุมคนร้ายที่เข้าไปจี้ร้านสะดวกซื้อแล้วครับ
ใช่ครับผมก็หลังจากที่คนร้ายก่อเหตุไปเมื่อวันที่ 8 ก็ได้หลบหนีไปอยู่ที่ชายแดนทางสระแก้วครับทางอรัญประเทศ
ครับ
ทางชุดสืบสวนเขาก็แกะรอยจนสามารถสืบทราบว่าไปหลบซ่อนอยู่นั่นเลยนำกำลังเข้าไปจับกุม
ครับ
แล้วก็คนร้ายรายนี้เนี่ยก่อนที่ก่อเหตุ ในวันที่ 8 เนี่ยล่วงก่อนหน้านั้นก็มีก่อเหตุมาก่อน
ครับ
ครับ มีการวิ่งราวทรัพย์กระชากกระเป๋า ก่อนที่จะมาลงมือกับร้านทเวนตี้เนี่ยครับ
ครับตอนที่ลงมือก่อเหตุร้านทเวนตี้ช็อปทุกอย่าง 20 บาทตอนนั้นพฤติกรรมของคนร้ายเขาเป็นยังไงครับตอนที่วันนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพอะครับ
ครับตอนที่คนร้ายเข้าไปเนี่ย ก็ใช้อาวุธปืนซึ่งเป็นปืนอัดลมนะฮะเป็นปืนปลอมแต่ว่าในร้านเนี่ยมีผู้หญิงแค่3 คนเป็นพี่น้องกัน
ครับ
ก็ตกใจเข้าใจว่าเป็นปืนจริงแล้วก็ใช้ปืนไปจี้เพื่อที่จะเอาทรัพย์ แล้วก็ ยังมีการล่วงละเมิดไปจับหน้าอก
อืม
แล้วก็มีการลูบคลำอะไรประมาณนั้นฮะแล้วก็ คนร้ายเนี่ยเจตนาจริงๆแล้วเนี่ยมีการต้อนผู้หญิงทั้ง3คนเนี่ยไปที่หลังร้านเพื่อที่จะ ล่วงละเมิดทางเพศแต่เผอิญว่า เข้าห้องไม่ทัน
ครับ
ผู้เสียหายล็อกประตูได้ก่อน
อืม
ครับ
นะครับแล้วคนร้ายก็เลยตกใจก็พยายามจะหนีออกไปก็ออกไปแล้วลืมของอีกของที่ขโมยไว้ใส่ตะกร้าไว้ย้อนกลับมาเอา
ครับ อืม
แล้วออกไปอีกรอบหนึ่ง
ครับ หลักฐาน
ครับผม
ครับหลักฐานที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาสามารถที่จะติดตามจับกุมคนร้ายรายนี้คือนายสรศักดิ์เนี่ยตำรวจได้เบาะแสจากในส่วนไหนยังไงบ้างอะครับ
ครับผมก็จากรูปพรรณสันฐานที่ได้จากกล้องวงจรปิดนะครับเอามาเทียบเคียงกับประวัติอาชญากรรม
ครับ
นะครับ แล้วก็ปรากฏว่ามีลักษณะพฤติกรรมเนี่ยของคนร้ายรายหนึ่งซึ่งเคยก่อเหตุมาพฤติกรรมคล้ายๆกัน
อืม
แล้วก็ลองตรวจสอบมาก็ปรากฏว่ามีประวัติเคยก่อเหตุที่หาดใหญ่นะครับสงขลาแล้วก็เคยจะถูกจำคุกมาแล้วในคดี
ครับ
ลักทรัพย์นะครับแล้วหลังพ้นโทษมาก็มาก่อเหตุลักทรัพย์หาดใหญ่อีกแล้วก็หนีมา
ครับ
ซึ่งก็มีหมายจับอยู่แล้วครับ
วันนี้เห็นว่าไปทำแผนทางผู้เสียหายเนี่ยแบบทนไม่ไหวไล่ทำร้ายร่างกายเลยเหรอฮะ
ใช่ครับเพราะว่า ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงแล้วค่อนข้างจะแค้นมากไอ้ที่ชิงทรัพย์ก็คงจะส่วนหนึ่งแล้วก็ไป ล่วงละเมิดทางร่างกายเขาเนี่ยเขาคงจะแค้นพอสมควรครับก็เลยโต้เถียงกันกับทางผู้ต้องหาซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยก็ไม่ได้สลดก็มีการโต้เถียงกันฝ่ายผู้หญิงก็เลย
ครับ อืม
กระโดดตบเข้าไปเลย
ครับ
ทางตำรวจพยายามที่จะกันออกมาฮะแต่ก็ส่วนผู้ต้องหาเนี่ยก็พยายามจะตอบโต้นะ
อืมพยายามตอบโต้เหมือนกัน
ครับ ครับ
ครับแล้วเขารับสารภาพไหมครับว่าเขาก่อเหตุแบบนี้มามากน้อยขนาดไหนแล้วทำไปเพราะต้องการเงินไป ไหนยังไงครับ
เขาไม่ยอมบอกถึงสาเหตุที่เขาจะเอาเงินไปไหนฮะแต่ว่าเขายอมรับสารภาพว่าก่อเหตุมาแล้ว3 ครั้งที่นครปฐม
ครับ ครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับคุณธีรทัศน์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับผู้สื่อข่าว Komchadluek tv ประจำจังหวัดนครปฐมฮะท่านผู้ชมคุณอริยทัศน์พรอัศวโยธินจับได้แล้วนะครับอันนี้ถ้าเป็นใครก็ทนไม่ไหวคุณเสกชัยปล้นทรัพย์ยังไม่พอแถมจับหน้าอกซะอีกโอ
ครับ คือเหมือน้เมื่อกี้บอกว่าคุณอริยทัศน์บอกว่าพยายามที่จะพาเข้าไปในห้องเพื่อที่จะข่มขืนแต่โชคดีที่
ครับ ครับ
ผู้เสียหายทั้ง3คนปิดประตูไว้ได้
แต่ก็แปลกนะแค่ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเยอะคุณเสกชัยที่นครปฐมใช่ไหมฮะ
ซึ่ง ครับ ครับ ครับแต่ผู้ต้องหารายนี้นะคุณสุชาติท่านผู้ชมครับผู้ต้องหาก็คือนายสรศักดิ์นะฮะคือเคยก่อเหตุมาในพื้นที่ของ
ครับ
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อปี 2550 นะแล้วก็มีการถูกลงโทษจำคุกประมาณ 4 ปีแล้วก็วันที่ 9 เดือนกุมภาพันธ์ปี 2556 พอพ้นโทษมานะครับท่านผู้ชมก็มาก่อเหตุลักทรัพย์ในพื้นที่ อำเภอหาดใหญ่อีก แล้วก็อยู่ระหว่างการประกันตัวแล้วก็หลบหนีมาในที่สุดล่าสุดก็มาก่อเหตุที่จังหวัดนครปฐมถึง2ครั้ง
ครับ
แล้วก็สามารถจับกุมไว้ได้ล่าสุดนะครับ
ก็ไม่รู้จิตใจทำด้วยแหละฮะท่านผู้ชมขณะที่ผู้เสียหายเขาพยายามที่จะเข้าไปตบกลับจะต่อสู้เขาด้วยนะ
ครับ
โอ้โหไม่เข็ดหลาบจริงๆลักษณะคล้ายๆกับที่จังหวัดสงขลาลักษณะแบบเดียวกันฮะร้านสะดวกซื้อคนร้ายเข้าไปจี้ชิงทรัพย์แถมไม่พอนะฮะจูบซะอีกก็ยังมีอารมณ์ลักษณะแบบนั้นอีกฮะแต่ว่าเมื่อคืนนะครับในกรุงเทพมหานครก็เกิดขึ้นแต่ว่าไม่ใช่เกิดขึ้นร้านเดียวนะฮะในซอยอ่อนนุชนะครับซอยอ่อนนุช25อ่อนนุช44 แล้วก็สาขาสุขุม89นะครับเมื่อคืนเกิดเหตุ3ร้านทีเดียวในเวลาไล่เลี่ยกันเพียงแค่ 4-5 นาทีนะครับร้านแรกนะฮะเป็นคนร้าย2คนนะครับชายรูปร่างผอมสูงสวมเสื้อเชิ้ตสี เสื้อเชิ้ตลายสก๊อตสีดำ เทานุ่งกางเกงยีนขายาวสวมหมวกไหมพรมสีดำวันนี้ก็ไปจี้ชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อร้านแรกนะครับในซอยอ่อนนุช44ได้เงินไป 1,440 บาทห่างจากนั้นอีกแค่เพียง5นาทีฮะท่านผู้ชมเข้าไปจี้ชิงทรัพย์ที่ร้าน สะดวกซื้อเหมือนกันที่ซอยอ่อนนุช44ร้านนี้ได้เป็นเงินไป 1,200 บาท ถัดจากนั้นไม่นานนะครับคนร้ายลักษณะแบบเดียวกันนะฮะเข้าไปจี้ชิงทรัพย์ที่ร้านสะดวกซื้อที่สาขาสุขุมวิท89ร้านนี้ได้ไป 1,000 บาทเบ็ดเสร็จแล้วคุณเสกชัยได้ไป 3,640 บาท
ครับ
นี่ตำรวจยังตามจับไม่ได้ปล้นร้านสะดวกซื้อจี้ชิงทรัพย์สะดวกซื้อฮะคุณเสกชัยถึงแม้ว่าจะมีกล้องวงจรปิดแต่ก็เกิดขึ้นบ่อยมาก
ครับแต่ว่าทางมีผู้เห็นเหตุการณ์อยู่คนนะคุณสุชาติท่านผู้ชมเล่าให้ฟังนะครับบอกว่า
ครับ
ซึ่งเป็นแม่ค้า ร้านตัดสติกเกอร์นะเล่าบอกว่าช่วงเกิดเหตุนะได้เดินมาซื้อของที่ภายในร้านพร้อมกับเพื่อนหนึ่งคน
ครับ
ขณะที่กำลังเดินออกจากร้านพบชายทั้งหมด3คนนะครับขี่รถจักรยานยนต์มา2คันแล้วก็มาจอดหน้าร้านโดยรถคันแรกนะครับเป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าฟีโน่สีม่วงขาวแต่ว่าเขาจำเลขทะเบียนได้ลางๆว่าเป็นรจุฬาต่อเต่าทอทหาร147กรุงเทพมหานครซึ่งอันเนี้ยทำหน้าที่